อวิทูเรนิทานตอนที่เจ็ดใครถูกใจก็ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องได้อยู่ไปนานๆด้วยนะครับ
เจ้าชายสิทธัตถะเมื่อทรงใช้ให้นายฉันนะไปดำเนินการแล้วก็มีพระดำรัสขึ้นว่าเราจะไปดูลูกก่อนจากนั้นพระองค์ก็เสด็จไปยังที่ประทับของมารดาพระราหุลทรงเปิดพระทวารหรือประตู ขณะนั้นประทีปน้ำมันหอมในห้องยังคงสว่างไสวอยู่แต่พระมารดาของพระราหุลกำลังบำหลับจากนั้นพระองค์วางพระหัตถ์ไว้เหนือเศียรของพระโอรสบนที่บรรทมอันดาษดื่นเต็มไปด้วยดอกมะลิพระองค์ประทับยืนข้างพระทวารหรือประตูทอดพระเนตรแล้วทรงดำริขึ้นมาว่าถ้าเราจะยกพระหัตถ์ของพระเทวีออกแล้วสัมผัสลูกของเราพระเทวีก็จะตื่นขึ้นมหาภิเนษกรรมหรือการเสด็จ ออกบรรพชาของเราก็จะเป็นไปได้โดยยากเราสมควรจะผู้ที่หลุดพ้นแล้วซึ่งข้อผูกมัดทั้งหลายแล้วจึงค่อยกลับมาเยี่ยมดูลูกเมื่อทรงพิจารณาได้ดังนี้แล้วพระองค์ก็เสด็จลงจากปราสาทแล้วว่าจากไปเมื่อพระองค์เสด็จลงมาแล้วเข้าไปใกล้พญาม้าพระองค์ตรัสว่ากันทกะวันนี้เจ้าจงพาเราข้ามฝั่งสักคราหนึ่งเถิดเราอาศัยเจ้าเพื่อจะได้เป็นผู้หลุดพ้นจากข้อผูกมัดทั้งหลายแล้วจากนั้นพระองค์เสด็จขึ้นประทับบนหลังม้ากันทกะทรงโปรดให้นายฉันนะนั่งเบื้องพระปฤษฎางค์หรือท้านหลังจากนั้นพระองค์ก็เสด็จขี่ม้าไปจนถึงประตูใหญ่แห่งพระนครในตอนเที่ยงคืน หลังจากพราหมณ์พยากรณ์เรื่องการที่เจ้าชายสิทธัตถะจะเป็นพระพุทธเจ้าเป็นเหตุให้พระราชาทรงให้สร้างบานประตูพระนครสองบานแต่ละบานจะต้องใช้บุรุษหนึ่งพันคนทำการเปิดด้วยพระดำริว่าเจ้าชายสิทธัตถะจะไม่สามารถเปิดประตูพระนครออกไปได้ไม่ว่าจะเป็นเวลาใดๆแต่เจ้าชายสิทธัตถะทรงสมบูรณ์ด้วยพละกำลังมีพระดำริว่าถ้าไม่สามารถเปิดประตูได้วันนี้เราจะนั่งหลังม้ากันทกะแล้วให้กระโดดข้ามกำแพงไปพร้อมกันกับนายฉันนะนี่แหละฝ่ายนายฉันนะก็คิดในใจว่าถ้าเปิดประตูไม่ได้เราจะกระตุ้นให้พญาม้าตัวนี้กระโดดข้ามกำแพงไปให้จงได้ ฝ่าย ม้ากันทกะก็คิดว่าหากประตูไม่เปิดเราจะยกเจ้าชายพร้อมกันกับนายฉันนะกระโดดข้ามกำแพงออกไปเสียในตอนนี้ทั้งสามคิดเหมือนกันเช่นนี้แต่เหล่าเทวดาที่สถิตอยู่ที่ประตูได้ใช้อิทธิฤทธิ์ช่วยกันเปิดประตูใหญ่เปิดออกเมื่อเจ้าชายสิทธัตถะทอดพระเนตรเห็นเช่นนั้นก็ทรงบังคับม้ากันทกะให้พาพระองค์กับนายชนะพาออกไปยังนอกพระนครเมื่อเดินทางมาได้ระยะทางหนึ่งพระองค์ทรงบังคับม้ากันทกะให้หยุดลงก่อนผันพระพักตร์ไปทอดพระเนตรยังกรุงกบิลพัสอยู่ชั่วระยะเวลาหนึ่งจากนั้นพระองค์จึงเสด็จดำเนินต่อไปในขณะนั้นมีมารร้ายผู้มีบาปหนาคิดว่าจะ เปลี่ยนความคิดให้เจ้าชายสิทธัตถะเดินทางกลับไปจึงมายืนขวางทางห้ามไม่ให้ออกมหาภิเนษกรมหรือการเสด็จออกบรรพชาโดยกล่าวกับพระองค์ว่านับตั้งแต่นี้เจ็ดวันจักรตนทิพย์หรือสิ่งที่จะปรากฏแก่พระเจ้ามหาจักรพรรดิจะปรากฏแก่ท่านท่านจะได้ครอบครองราชสมบัติแห่งทวีปใหญ่ทั้งสี่มีทวีปน้อยราวสองพันเป็นบริวารข้าแต่ท่านนิรทุกข์หรือผู้ปราศจากทุกท่านจงกลับไปเสียเถิดเจ้าชายสิทธัตถะตรัสถามว่าท่านอคือใครมารร้ายตอบกลับว่าตัวเรานั้นคือวัสวัตติมารเจ้าชายสิทธัตถะตรัสว่าเราทราบว่าจักรตนะจะปรากฏแก่เรา แต่เราไม่มีความต้องการในราชสมบัติเราต้องการเป็นผู้หลุดพ้นจากสิ่งผูกมัดทั้งปวงไปเสียเถิดมารร้ายจากนั้นมารร้ายกล่าวตอบว่านับแต่นี้เป็นต้นไปเราจะคอยแสวงหาโอกาสและจะติดตามพระองค์ไปดั่งเงาจากณนอก็จากไปเจ้าชายสิทธัตถะไม่ได้มีความอาลัยจากการละทิ้งจักรพรรดิราชสมบัติอันอยู่ในเงื้อมพระหัตถ์ประหนึ่งทิ้งก้อนเขลหรือน้ำลายจากนั้นพระองค์เสด็จออกจากเขตพระนครด้วยพระทัยอันมั่นคงในการนั้นเหล่าเทวดาต่างพากันชูคบเพลิงวอดล้อมเจ้าชายสิทธัตถะอันมีเหล่านาคบ้างครุฑบ้างเป็นต้นต่างก็บูชาด้วยเครื่องหอม และ ดอกไม้อันเป็นทิพย์ตลอดทางที่เสด็จดำเนินผ่านผืนพาเนืองแน่นไปด้วยดอกปริชาติและดอกมณฑารพทิพยสังคีตทั้งหลายพากันบรรเลงขึ้นโดยรอบจากนั้นเจ้าชายสิทธัตถะได้เสด็จผ่านราชอาณาจักรทั้งสามโดยในราตรีเดียวเท่านั้นหลังจากที่เสด็จถึงฝั่งแม่น้ำสายหนึ่งในที่สุดหนทางกว่าสามสิบโยชน์หรือราวสี่ร้อยแปดสิบกิโลเมตรแล้วทรงให้มามายืนบริเวณฝั่งแม่น้ำจากนั้นพระองค์ตรัสถามกับนายฉันนะว่าแม่น้ำนี้มีชื่ออันใด นายชนะทูลตอบกลับว่าชื่ออโนมานะทีพยะค่ะพระองค์จึงเอาสันพระบาทกระตุ้นให้สัญญาณพยมากันทกะได้กระโดดข้ามแม่น้ำอันกว้างขวาง อันเหลือที่จะประมาณได้แล้วพระองค์ได้เสด็จลงจากหลังม้าประทับยืนที่หาดทรายริมฝั่งแม่น้ำแล้วทรงพระดำรัสว่าผมของเราอย่างนี้ไม่ควรแก่เพศบรรพชิตผู้อื่นที่สมควรจะตัดผมของเราณนย่อมหามีไม่พระองค์จึงนำพระขรรค์มาตัดพระเมาลีหรือมวยผมจนเหลือพระกเสายาวเพียงสององคุลีหรือเท่ากับข้อนิ้วกลางเวียนขวาแนบติดพระเศียรส่วนพระมัสสุหรือหนวดก็มีพอประมาณเหมาะกับพระกเสาซึ่งทั้งพระมัสสุและพระกเสานี้ได้มีประมาณนี้เท่านั้นตลอดพระชนชีพกิจด้วยการปลงพระกเสาและพระมัสสุหาได้มีอีกต่อไปไม่จากนั้นพระองค์ทรงรวบพระเมาลี หรือมวยผมแล้วอธิษฐานว่าถ้าเราจะได้ตรัสสู้เป็นพระพุทธเจ้าขอให้ผมของเราจงตั้งอยู่ในอากาศถ้าไม่สามารถตรัสสู้ได้ก็ขอให้ตกลงพื้นแผ่นดินแล้วพระองค์ก็ทรงเหวี่ยงพระเมาลีกำนั้นให้ลอบขึ้นสูงไปบนอากาศประมาณหนึ่งโยกหรือสิบหก กิโลเมตร